นี่คือ Yamaha Fazzio Fila Limited Edition สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้อยู่กับรถสกูตเตอร์ automatic รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha ที่เปิดตัวในงาน Motor Show 2024 ใครสนใจสามารถไปดูรถคันจริงได้ที่บูธ Yamaha ที่งานได้เลย หรือจะไปที่โชว์รูม Yamaha ใกล้บ้านก็ได้ ทีนี้ความพิเศษของรถเขาอะพูดได้เลยว่าไม่ธรรมดา มันคือการ collab กันระหว่างทางแบรนด์ Yamaha กับแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังอย่าง Fila โดยผลงานการออกแบบเรียกได้ว่ามันเป็นผลงานของคนไทยแบบ 100% เลยครับ ทีเนี้ยพื้นฐานของรถอะ Fazzio จะไม่ได้แตกต่างกับตัวธรรมดาที่มีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบัน แต่ความพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องการตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามา ตลอดจนเรื่องสีสัน และรวมไปถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอีกด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมมาไล่ถึงความพิเศษของรถให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง เริ่มกันที่ชุดหน้า เห็นเลยได้ว่าตัวกรอบไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ตรงบังโคลนก็มีสติกเกอร์ มีกรอบสีสันเพิ่มเติมเข้ามา เรียกว่าเป็นความพิเศษ ที่สำคัญสีสันตรงนี้เป็นความพิเศษ อันนี้คือสีของแบรนด์ Fila ก็เอามา collab กับทางตัวรถอย่างลงตัว นี่คือชุดด้านหน้า ลงมาอีกเล็กน้อย ที่วงล้อให้มันเป็นล้อสีส้ม ซึ่งถือว่ามันแตกต่างกับตัว Fazzio รุ่นธรรมดาที่จำหน่ายอยู่ท้องตลาด นี่คือความแตกต่างของชุดหน้าก่อนแล้วกัน ถัดมาอีกเล็กน้อยก็มีการดีไซน์ในเรื่องกรอบของหน้าจอดิจิตอลหน้าจอแสดงผลของรถแล้วกันก็ใส่เพิ่มเติมเป็นกรอบสีแดงเข้ามาเหมือนกับบริเวณไฟหน้าไฟเลี้ยว เช่นเดียวกับกระเป๋าด้านซ้าย กระเป๋าที่เป็นช่องเก็บของกับช่องชาร์จนะฮะ มีการใส่สีสันเพิ่มเติมเข้าไปเป็นสีแดง แล้วก็มีสติกเกอร์ Fazzio กับ Fila แปะอยู่ ในส่วนคอนโซลกลางที่วางเท้า ก็ดูเป็นอะไรที่พิเศษนะ เป็นสีฟ้าก็สีไปทางแบรนด์ Fila นั่นแหละ ให้ดูสติกเกอร์หลาย ๆ จุดเลย ทีนี้แค่สติกเกอร์ตรงนี้เรียกว่าไฮไลท์เลย สะท้อนแสงกลางคืนครับ ต้องเล่าย้อนหน่อยคือยามาฮ่าในอดีตอะยุคเก่าแก่เลยอะเขาเคยทำสติกเกอร์สะท้อนแสงเวลากลางคืนออกมาแล้วในใส่พวก JR Alpha อะไรพวกนี้ก็ยามาฮ่าน่าจะเฮ้ยเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอากลับมาใช้กับ Fazzio ตัว Limited Edition ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่ทาง Yamaha เอากลับมาจุดนี้ไล่มาอีกเล็กน้อยเบาะแดงนี่ทรงเดิมเบาะยังเป็นทรงเดิมอยู่แต่ก็สีแดงสดใสสวยงาม ไล่ต่อมาก็จะเป็นที่จับแล้วกันตกแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีเดียวกับ Fila นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วกรอบไฟเลี้ยวไฟท้ายด้านหลังก็เป็นสีแดง แล้วก็ตรงไฟท้ายจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีล้อหลังล้อหน้าก็เป็นสีพิเศษนะ ก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกแล้ว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Yamaha Fazzio Fila Limited Edition ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว Standard ตัวธรรมดา โอเค นี่สถานีแรกทดลองการแขวนของอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตามตะขอเกี่ยวอเนกประสงค์ของรถแล้วกัน เริ่มจากลูกบาส นี่ลูกบาสไว้ตรงไหนดีนะ
Blue Core เหมือนกันทั้งคู่เป็น
หนึ่ง
Blue Core เหมือนกันแต่มันเป็นไฮบริดก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเพิ่มพลังแต่ตัวนี้ไม่มี
เปล่าหน่อย ปุ๊บ ไปหมดครับแล้ว ที่สำคัญคือ ที่วางเท้ามันเป็นพื้นเรียบใช่ไหมก็ยังเหลือพื้นที่ให้เราวางขาได้อีกคือความเจ๋งของรถพวกนี้ก็คือการออกแบบที่วางเท้าคนขับเป็นพื้นเรียบ สามารถวางสัมภาระต่างๆได้มากมายแล้วก็เขามีตะขอเกี่ยวอเนกประสงค์ให้2จุดก็คือ ตรงนี้ ด้านหน้าแล้วก็ตรงใต้เบาะฝั่งนี้ ก็อยู่ที่การ adapt ใช้งานอีกทีหนึ่งว่า คุณจะวางสิ่งของแบบไหนต่อให้เป็นของที่ไม่ต้องตะขอเกี่ยวพวกแพ็คน้ำอย่างเนี้ย 1.5 ลิตร1แพ็ค2แพ็คเนี่ยก็วางตรงนี้ได้เลยโดยใช้ขาหนีบไว้ ถือว่าตอบโจทย์ใครที่ต้องการรถสายแบกสายบรรทุกแล้วกัน ไม่ผิดหวังสำหรับคันนี้ โอเคสถานีนี้ไม่มีอะไรวุ่นวายซับซ้อนก็เป็นการโชว์ว่า ใต้เบาะสามารถเก็บสัมภาระได้มากขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยมาดูใต้เบาะก่อนโอเคนี่คือพื้นที่ใต้เบาะของเขา ใหญ่ดูทรงแล้วก็ขอลองถอดหมวกกันน็อกใส่ดูก่อนรอบนึง อ่ะหมวกกันน็อก เปิดหน้าใช้ได้แน่นอนใส่ได้เต็มใบก็น่าจะใส่ได้ อันนี้หมวกกันน็อกอย่างแรกแต่ให้ดูอย่างอื่นครับแก้วน้ำไซส์ใหญ่ แก้วน้ำกระเป๋า พัดลม power bank 2ก้อน ลำโพงบลูทูธอะแดปเตอร์ กระเป๋าสัมภาระ อุปกรณ์การเรียนดินสอไม้บรรทัด แว่นตา แล้วก็สุดท้ายหูฟัง นี่แล้วก็ ใส่หมดครับ ก็ถือว่า ใหญ่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใต้เบาะ เนี่ยให้ดูไม่ได้จกตา ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดภาพรวมของ Fazzio แล้วกัน ไม่นับว่าเป็นตัว Limited Edition กับ Fila นะก็คือภาพรวมของรถเขาเลย เขาออกแบบมาเพื่อเหมาะสมกับทุกช่วงวัยในการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบเด็กเพิ่งได้ใบขับขี่อายุ 15 ขึ้นไปหรืออายุ 40 50 ยัน 60 ก็สามารถขับขี่ใช้งานได้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับทุกวัย ราคาของรถก็เรียกว่าจับต้องได้ราคาไม่แพงครับ การออกแบบการใช้งานเรียกได้ว่าก็ตอบสนองการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ มีตะขอแขวนอเนกประสงค์ต่างๆ มากมาย เครื่องยนต์ 110 ซีซีมีกำลังเพียงพอให้แบบขับขี่ใช้งานจะเร่งแซงก็สามารถทำได้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันครับ เรื่องความปลอดภัยก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็คือมีระบบกระจายแรงเบรกกำเบรกหลังเบรกหน้าก็ทำงานด้วย ก็คือขับขี่ปลอดภัยมั่นใจอย่างแน่นอน ตัวรถควบคุมง่ายที่วางขาใหญ่ เบาะคนซ้อนนั่งสบาย เบาะคนขับก็นั่งสบาย ที่จับกันตกก็สามารถมัดของเพิ่มเติมได้ ก็เรียกว่ามันมีความอเนกประสงค์ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอน กับราคาค่าตัวที่จับต้องได้ครับ ก็พูดได้ว่านี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจของรถสกูตเตอร์ automatic ขนาด 110 cc ในไทย เพราะว่ามันคือการ collab กับแบรนด์ Fila เป็นแบรนด์เสื้อผ้าทำให้มี product เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายออกมาด้วย เริ่มที่หมวกกันน็อกเลย หมวกกันน็อกก็มีการออกแบบพิเศษ Fazzio Fila มีเช่นกันเริ่มหมวกกันน็อกกระเป๋าคาดเอวก็มีใช้งานดีกันน้ำได้ประมาณหนึ่งด้วยหมวกนี่ดีไซน์ดีครับ ใช้ได้สองฝั่งเลย จะกลับเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็เอาไป adapt ใช้ก็เรียกแฟชั่นเนาะอยู่ที่วันไหนเบื่อก็เป็นฝั่งนี้ วันไหนเบื่อก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ออกแบบดีไซน์ดี ต่อมาก็เป็นเสื้อผ้ามีทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อยืด เสื้อคลุมเดี๋ยวให้ดูเสื้อคลุมชัดๆประมาณนี่เสื้อคลุมครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนทาง Yamaha กับ Fila ก็จะมีการจำหน่ายตัวเสื้อผ้าแยกไปเลย โดยคุณสามารถไปซื้อได้ที่ช็อป Fila 5 สาขา เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ว่ามีที่ไหนบ้าง สุดท้ายคือกระเป๋าสะพายอ่ะก็เคลือบกันน้ำมาประมาณนึง แล้วก็ใหญ่โตแล้วก็สะพายนี่ให้ดูเลย นี่ก็ประมาณนี้ ซึ่งใครสนใจก็สามารถไปดูได้ที่ช็อป Fila 5 สาขา เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เน้นย้ำว่า 5 สาขาเท่านั้น หรือจะไปที่ช็อป Yamaha ก็ได้เช่นกัน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Yamaha Fazzio Fila Limited Edition ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจกับพวกเราด้วยชาว BoxZa Racing ไว้คลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวรถคันไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ